จิตสุดท้ายสำคัญยิ่งกว่าสิ่งใด ก่อนที่ร่างกายและจิตใจจะพรากจากกัน ก่อนที่ชีวิตจะทิ้งร่างดับขัน จิตสุดท้ายยึดมั่นกับสิ่งใด ถ้าจิตสุดท้ายยึดโลภโกรธหลง ห่วงพะวงติดกับความอะไร เส้นทางอบายคือเส้นทางที่ไป จิตสุดท้ายนำพาให้ไปไม่ดี แม้ใครยึดพระไตรรัตน์มั่นกายใจ สมทานศีลห้าคู่ชีวี โปรยวางสารสิ่งในโลกนี้ มีสวรรค์พระนิพพานคือทางที่ไป จิตสุดท้ายใครฝึกฝนการปล่อยวาง ละทุกอย่างก่อนกายจะพรากจากใจ สุคติคือเส้นทางที่จิตจะไป ใครทำได้นั่นไง ชาวพุทธแท้ เอ่ย